เคยถูกด่าว่า หน้าตาเงี้ยเหรอเรื่องเดียวนะจอดนักแสดงนี่มีอยู่สองอย่างพรสวรรค์กับพรแสวงอาตู่เนี่ยไม่มีพรสวรรค์เล่นเรื่องแรกเนี่ยจะโดนวิจารณ์มาก
อืม
จะมีสื่อมวลชนในยุคนั้นเขาก็จะพูดต่อหน้าเลยหน้าตาเงี้ยเหรอเรื่องเดียวนะจอดอาตู่โชคดีตรงที่ว่าอาตู่มีความรักในอาชีพอาตู่จึงมีพรแสวงพยายามเรียนรู้ศึกษาเองหมดเลยศึกษาเองเพราะไม่มีใครสอน
อาตู่จำวินาทีที่เราได้รางวัลทางการแสดงช่วงแรก ๆ ได้ไหมครับ
ตุ๊กตาทองทีวีมหาชนของหนังสือพิมพ์บ้านเมืองก็ไม่ได้นึกว่าจะได้พอเขาบอกว่าได้รางวัลไม่ได้ยินนะเขาดันหลังบอกไปที่ไปรับรางวัลไปฮะได้ด้วยเหรอได้เพราะอะไรอ่ะก็เดินไปงงๆแต่รางวัลที่สองที่มีความรู้สึกกับเขามากที่สุดคือรางวัลเมขลาเพิ่งจะมีรางวัลทางด้านละครโทรทัศน์หนแรกในประเทศไทยเราได้รับรางวัลจากละครเรื่องสี่แผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับได้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะเราได้รางวัลแล้วนะจากคนที่เคยถูกด่าว่าเล่นเรื่องเดียวก็จอดตอนนี้เราพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่าเราทำได้มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย
เออ